สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูที่ดินพร้อมบ้านสวนนะครับในเนื้อที่8ไร่2งาน33ตารางวานะครับแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายยกแปลงครับบ้านสวนหลังนี้นะครับขายอยู่ที่3,200,000 บาทนะครับราคาเนี่ยสามารถมาพูดคุยกับเจ้าของที่ดินท่านได้เลยนะครับผมมา โอเคก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางกันเลยนะครับเส้นนี้มันเป็นเส้น ทางหลวงชนบทเส้นหนองบัวหนองไผ่ล้อมของอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับมันเป็นเส้นตัดมาจากเส้น3 3
ไม่ 44002
4002นะครับตัดเข้ามาเนี่ย จากเส้นนั้นน่ะมันวิ่งเข้ามาเนี่ยประมาณสัก6กิโลนะครับนับจาก3แยกยังเกาะความเจริญของพื้นที่นะครับที่เราไปซื้อของได้แถวเซเว่นซีเจนัดตลาดนัดต่างๆครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ6กิโลห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยประมาณ7กิโลครับอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยก็มีอำเภอมีสถานีตำรวจมีตลาดนัดมีซีเจเซเว่นมีโรงพยาบาลอะไรเนี่ยครับห่างจากตรงนี้7กิโล ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้ เป็นทางแบบนี้วิ่งไปไม่ถึง10นาทีครับ7กิโลเนี่ยห่างจากสายใต้ก็ไปทางนี้ได้ครับเนี่ยเพราะมันไปอำเภอท่ามะกา ไปบ้านโป่งไปนครปฐมเนี่ยห่างจากสายใต้เนี่ย125กิโลนะครับห่างจากจังหวัดกาญก็ประมาณ27กิโลครับผม อ่ะ นี่ครับไอเรียข้างๆของแปลงที่ดินเนี่ยก็เป็นแปลงมันไล่มาเรื่อยเนี่ยครับไล่มาตรงนี้ปุ๊บก็มาประมาณเนี้ยแปลงเนี้ยครับแปลงเนี้ย นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับต้นมะขามยักษ์ ต้น40กว่าปีนะครับเนี่ยแปลงเนี้ยครับ อ่ะ เนี่ยครับนี่ไปอำเภอด่านขามเตี้ยครับห่างจากแปลงที่ดิน7กิโลห่างจากยังเกาะสามแยกยังเกาะความเจริญนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะไปจับจ่ายใช้สอยได้อะนะ ประมาณ6กิโลซ้ายขวาก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นนะครับนี่ เนี่ย นะครับหมู่บ้านทั้งนั้นเลย มันเป็นชุมชนนะครับมีรถขยะมาเก็บด้วยเห็นไหมครับเนี่ยทางก็ทางเป็นทางลาดยางนะครับไม่ใช่ทางคอนกรีตทางหลวงชนบทนะครับมาเดี๋ยวผมจะให้ดู หลักหมุดกัน นู่นนะครับหลักหมุดเริ่มจากตรงนู่นเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูถ้าผมยืนอยู่บนถนนเนี่ยนะเราหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทิศเลย ทิศเหนือจะอยู่ท้ายแปลงนะครับทิศใต้อยู่บนทางเนี่ยซ้ายจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูหลักหมุดแป๊บนึง เนี่ยครับ นี่เลย หลักหมุดรุ่นเก่าเลยครับผม นี่แล้วก็ไปทางนี้ครับ บ้านเราก็จะไปทางนี้ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ผมยืนอยู่บนทางอ่ะตรงนี้เป็นหมุดขวามือนะครับ ของพื้นที่ เนี่ยก็จะยิงตรงไปเนี่ยครับ เพราะว่าทางขวามือเนี่ย มันเป็นบ้านแปลงที่ดินของพี่และน้องกันนะครับเขาก็จะแบ่งเนี่ยผ่าต้นไม้ไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ข้างหลังจะได้ชัดเจนเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนทางเนี้ยจะเป็นแปลงที่ขายที่ติดกับทางเนี่ย มันห่างจากทางเนี่ยประมาณ15 เมตรนะครับ เนี่ยเขาเว้นไว้ให้ เขามีระยะของเขานะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยเขาประมาณเนี้ยครับผมไปเดี๋ยวผมไปบอกหน้ากว้างของที่ดินนะครับ ความยาวของแปลงที่ดิน ขึ้นบนถนนก่อน ว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ โอเคไปเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆผมจะบอกให้เลยครับเนี่ย แปลงที่ดินแปลงนี้นะ ด้านที่ติดถนนเนี่ย70นะครับ ส่วนด้านขวามือที่เริ่มจากหลักหมุดตรงนั้นน่ะ ยิงยาวเข้าไปท้ายแปลงนะครับ158ตัดข้างหลังอยู่ที่70ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเนี่ย175ครับผม ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู รอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยพาเข้าบ้าน เพราะว่าแปลงที่ดินเนี่ย8 ไร่ กว่าๆเนี่ยมันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ รถวิ่งเยอะนะครับ เส้นเนี้ย พอประมาณพอตัวเหมือนกันครับ เนี่ยครับ บ้านหลังเนี้ยครับ เนี่ยมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้เก่าแก่นะครับ เนี่ย นี่ต้นมะขามนี่เยอะนะครับ ต้นมะขามเทศก็ต้นเบลเลอร์เลย บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ย มันจะมีสารพัดเลย แต่ว่ามันแค่รอบบ้านนะครับ แค่รอบบ้าน มันจะมีต้น30-40 ปีก็มี ปลูกมะม่วงเขียวเสวยเนี่ยอยู่กลุ่มนี้ครับ เขียวเสวย แล้วก็ฟ้าลั่น ลูกจันทร์ ต้นลูกจันทร์ก็อยู่ตรงป้ายแดงๆนู่นครับ ต้นลูกจันทร์ มะขามหวาน แล้วก็มะขามเปรี้ยว ต้นใหญ่ๆนะที่ผมพูดถึงนะลำไยก็มีครับ ส้มเขียวหวานอยู่ท้ายบ้านนู่นเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู นะครับ แล้วก็มีต้นหมาก ต้นหมากก็มีนะครับ และต้นกระท้อนนะครับ เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว เนี่ยครับ หน้ากว้างเนี่ยประมาณ70เดี๋ยวผมพาเดินมาดูตรงนี้ครับ แปลงที่ดินเนี้ยครับมันจะออกเป็นประมาณสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนิดๆนะครับ นี่ก็เป็นทางสาธารณะครับนี่ เนี่ย แปลงที่ดินเราก็ลกๆเนี่ยครับวิ่งตามทางสาธารณะเข้าไปเลย เนี่ยหน้าที่ดินเราก็ไปทางนี้ นะครับแบบนี้เลยนะติดถนนหลวงชนบทแบบนี้เลยครับแล้วตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับเข้าไปในหมู่บ้าน ของเราก็อยู่แถบขวามือเนี่ย เราก็เดินไปท้ายแปลงที่ดินให้ดูครับว่าเป็นยังไง ทางเนี้ยมันจะยาวประมาณ175ครับเนี่ย มันจะโค้งวกกลับเข้าไปอีก ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ นี่ข้างหลังบ้านเขา เขาก็จะปลูกมันแบบนี้ครับนี่ เนี่ย ตามทางคอนกรีตไปเนี่ยครับเป็นไร่ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนี่ย8 ไร่กว่าๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นานแล้วอยู่ใน โซนข้างบ้านเขาเนี่ยครับมีต้นสักนะครับมีต้นกระท้อนนู่น แล้วก็มีต้นมะพร้าวต้นประดู่อยู่กลางไร่นู่นต้นหนึ่ง ไฟฟ้าประปามีนะครับแปลงนี้ พอมาตรงนี้ปั๊บ ที่เขาก็จะหักเข้าตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม เนี่ยหักเข้าเนี่ยครับ วิ่งตามทางเข้าไปเนี่ยจะไปถึงต้นสักตรงนู้น นะครับแล้วมันก็พอถึงต้นสักต้นนู้นแล้วก็หักขวาไปนู่นไปถึงต้นไม้เป็นพุ่มๆนู่นนะครับแล้วก็เลาะข้างดงมันนะกลับ ไปเลยข้างบ้านทางขวามือก็ไปถึงหมุดที่ผมชี้ตรงนู้นนะครับ ก็ประจบกัน8 ไร่กว่าๆเนี่ยก็ประมาณนี้ครับนี่แปลงนี้ ข้อดีของมันก็คือมีทางสาธารณะเยอะนะครับเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนิดนึงก็เป็นทางชนบทและทางหลวงชนบทนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเนี่ยแปลงนี้ ก็เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าซิกแซกวกวนมากมายนะครับแปลงนี้เข้าง่ายๆออกจากบ้านก็ขึ้นถนนหลวงได้เลยครับ ไปได้หมดภูเขามองเห็นนะครับผม นะครับบรรยากาศดีครับตรงนี้ ผมจะให้ดู รอบๆข้าง นี่ ไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู บริเวณบ้านกันนะครับว่าเป็นยังไง ไปกันนะครับ